บ้านสวน อาโยทัศนวรรณ์ รับพี่สาว สรพงศ์มาเลี้ยงดูก่อนสร้างอาชีพใหม่ให้ เป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้ทางด้านโยทัศนวรรณ์อดีตภรรยาของสรพงศ์ชาตรีและลูกสาวขวัญพิมพ์อัปสร ตัดสินใจ รับพี่สาวของสรพงศ์ชาตรีมาอยู่ที่บ้านด้วยกันเนื่องจากอายุมากแล้ว และไม่มีคนดูแลรวมถึงมีความสนิทสนมกับทางด้าน อาโยทัศนวรรณ์และขวัญพิมพ์อัปสรซึ่งทางด้านขวัญพิมพ์อัปสรโพสต์รูปภาพของคุณป้าอยู่บ่อยครั้งรวมถึงเป็นภาพ ของคุณป้าและคุณแม่ที่อยู่ด้วยกันคอยช่วยกันดูแลคุณป้ามาโดยตลอด เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านขวัญพิมพ์อัปสรทุ่มเปิดร้านอาหารให้คุณป้าโดยได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าในที่สุดขสักที ร้านครัวชั้นเอกเราได้เลิกถมที่แล้วววที่ช้ามากกไม่ใช่ไรความพิถีพิถันตามมาตรฐานป้าก็คือต้องหาดินที่ดีที่สุด จะมาดินเหนียวดินทรายเศษขยะอะไรที่ปกติเขาก็ใช้ถมที่กันไปก่อนคุณป้าคือไม่ได้ไม่ยอมเรื่องถมดินอย่างขนาดนี้ ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารถึงเราจะทำอาหารบ้านๆแต่เรื่องความสะอาดความอร่อยและทุกๆความป้าไม่ปล่อยผ่านแน่นอน ใครเรามาชิมกับข้าวคุณป้าที่เราส่งทางไปรษณีย์ให้ไม่ได้และเป็นเมนูโปรดของคุณพ่อด้วยอดใจรออีกหน่อยนะคะ รับรอง หาทานที่ไหนไม่ได้แน่นอนค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทยหลังสูญนักแสดงรุ่นใหญ่ เอก สรพงษ์ชาตรีจากไปแบบไม่มีวันกลับเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2565 สรพงษ์ชาตรีจากไปในวัย 73 ปีด้วยมาเอ รง ว่าก่อนหน้านี้ทางด้านโยทัศนวรรณ์อดีตภรรยาของสรพงษ์ชาตรีและลูกสาวขวัญพิมพ์อัปสรตัดสินใจรับพี่สาวของสรพงษ์ชาตรีมาอยู่ที่ ขณะที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล บำรุงราษฎร์หลังจากที่รักษาการไม่สบายมานานกว่า 5 ปีแล้วและเป็นที่ทราบกันดี ทางด้านขวัญพิมพ์อัปสรก็ได้รดน้ำขอพรคุณแม่โยทัศนวรรณ์และคุณป้าพร้อมกันเพื่อเป็นสิริมงคลโดยทางด้านขวัญสนีวงศ์ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า บ้านด้วยกันเนื่องจากอายุมากแล้วและไม่มีคนดูแลรวมถึงมีความสนิทสนมกับทางด้านโยทัศนวรรณ์และขวัญพิมพ์อัปสรเมื่อวันที่ 14 เมษายน 65 สุขสันต์วันสงกรานต์ 2565 ข้าขอให้แม่กับป้าสุขภาพแข็งแรงมีแต่ความสุขกายสุขใจ และขอให้ทุกครอบครัวมีแต่ความสุขเช่นกันค่ะสวัสดีปีใหม่ไทยสงกรานต์อีกด้วยนั่นเอง